มาแล้วก็ รู้สึกตื้นตันใจมากค่ะที่ว่า โครงการนี้ที่เราทำอะค่ะเราทำเพราะว่าเราอยากให้ กำลังใจกับทุกคนที่ สร้างสรรค์ผลงานที่ดีแล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่ๆน้องๆในวงการบันเทิงทุกคนค่ะ ก็ขอขอบคุณมากนะคะ
ครับผมขอบคุณนะครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณมากๆนะคะและในโอกาสนี้นะคะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ค่ะ
ครับผมขอเรียนเชิญนะครับท่านรองข้อมูลคดีครับผม
ค่ะ แม่นุ้ยพิสมัยวิไลศักดิ์ค่ะ
ครับผม และท่านอมราอัศวนนท์คร
คุณแม่อมราอัศวนนท์นะคะบนเวัทีค่ะ
บ
ถ่ายรูปให้เกียรตินะคะกับงานของเราในวันนี้ค่ะ
ครับ
และทางค่ะ
เป็น นักแสดงของเมืองไทยที่เรียกว่าคุณภาพมาจนถึงทุกวันนี้เลยนะครับ
ค่ะและต้องบอกว่านะคะเป็นระดับตำนานเลยค่ะและท่านเองก็ได้ให้เกียรตินะคะเป็นประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ค่ะสำหรับการมอบรางวัลตรีเทพทองคำประจำปี
ใช่ครับ
2565 ในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ ทั้งสวยทั้งหล่อเลยนะครับผมนี่คือต้นแบบของนักแสดง ปัจจุบันเลยนะ
ค่ะ
ครับ
ต้องบอกว่าสำหรับงานรางวัลของเราในครั้งนี้นะคะถือได้ว่าเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะที่ท่านประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของเราทั้ง3ท่านค่ะ ได้มาร่วมงานกับเราในวันนี้นะคะแล้วก็ยังได้เป็นตัวอย่างนะคะสำหรับศิลปินนักแสดงนักร้องนะคะรุ่นต่อๆไปด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ ใช่แล้วนะครับผมแล้วก็วันนี้ต้อง แสดงความยินดีกับทุกๆท่านที่เข้ารับรางวัลตรีเทพทองคำประจำปี
ค่ะ
2565 ด้วยนะครับ
ซึ่งทุกๆท่านนะคะมีความสามารถ ในสาขาต่างๆนะคะอย่างครบถ้วนเลยทีเดียวค่ะ
เรียบร้อยนะครับสื่อมวลชนเดี๋ยวอีกนิดหนึ่งนะครับโอเคเรียบร้อยขอบคุณครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณนะคะท่านประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ทุกๆท่านค่ะ ค่ะและนอกจากนี้นะคะเราขออนุญาตนะคะขออีกสักหนึ่งช็อตนะคะขอเรียนเชิญค่ะคุณโตโต้โกลเด้นซองค่ะ
ครับ ครับน้องอลิสโกลเด้นซองครับ
ค่ะ คุณสองณัฐวุฒิสกิจใจค่ะ
ครับคุณกวางกมลชนกครับ
คุณโก้พีรศักดิ์ค่ะ
คุณบอลลูนพิมสุดาครับ
คุณโออนุชิตค่ะ
ครับคุณเอสกันตพงศ์ครับ
คุณบอลลูนกำสิริพิมานค่ะ
ครับคุณยุ้ยปัทมวรรณครับ
คุณจิ๊บวสุค่ะ
ครับครูเต้ยอภิวัฒน์ครับ
และคุณแน PPRP Studio นะคะเรียนเชิญบนเวทีค่ะได้ถ่ายรูปร่วมกันนะคะ
ครับเดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันก่อนนะ
และทั้งหมดนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นศิลปินดารานักร้องนักแสดงคุณภาพของเมืองไทยเราเลยนะคะ
ครับ ใช่ครับ เรียนเชิญคุณจิ้งหรีดขาววงเควันด้วยนะครับ
เรียนเชิญค่ะ
วันนี้พี่จิ้งหรีดสวยมาก
ต้องบอกว่ามีครบทุกสาขาเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ มีเลขเด็ดไหมครับงวดนี้ <laughs> ทุกงวดเลยพี่จิ้งหรีดถูกทุกงวดเลยนะฮะ
ใกล้เลยด้วยนะวันนี้ 30
ใช่ใช่ครับผมอีกวันหนึ่ง
อันนี้เดี๋ยวหลังงานว่ากันนะคะ
ใช่ครับผมเดี๋ยวอาจจะต้องขอสักใบสองใบ
แต่ต้องบอกว่านะคะทุกท่านล้วนแล้วแต่คือ มีความสามารถนะคะในแต่ละสาขา ซึ่งวันนี้ค่ะต้องกราบขอบพระคุณศิลปินดารานักแสดงทุกท่านค่ะ
อ๋อเรียนเชิญคุณเอส เรียนเชิญคุณเอสกันตพงศ์และคุณนาวทิสานาถด้วยนะครับเรียนเชิญครับ จากแม่เบี้ยช่อง7นะครับเป็นละครจากพี่เอสุภชัยนั่นเองนะครับสักครู่นะครับเดี๋ยวรอพี่เอสกันตพงศ์และคุณนาวทิสานาถ แล้วก็เชิญครูเอ๊ะครับเรียนเชิญครับ
ครูเอเชิญเรียนเชิญเลยค่ะ
เดี๋ยวเรียนเชิญทีมแม่เบี้ยด้วยนะครับสักครู่หนึ่งนะครับผม ได้คุณเอสกันตพงศ์แล้วก็นาวทิสานาถนะครับ ฮัลโหลสวัสดีครับไม่ใช่แหมเป็นเทคนิคเป็นเทคนิค
ขออนุญาตนะคะเดี๋ยว เรียนเชิญเลยค่ะสำหรับทีม
อ๋อพี่ยุ้ยปฐมวรรณเชิญครับคุณนาวทิสานาถครับคุณเอสกันตพงศ์นะครับแล้วก็พี่เอสุภชัยด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ละคร เชิญเลยค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะเดี๋ยวเรียนเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
พลภูลพัฒน์ด้วยนะครับคุณพลภูลพัฒน์ด้วยจากทีมแม่เบี้ยเลยนะครับทั้งทีมเลยนะครับเรียนเชิญครับ
ค่ะ ซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าสำหรับละครแม่เบี้ยนะคะก็ได้รับหลายรางวัลเช่นเดียวกันนะคะ
แต่สนุกมากนะครับเรื่องนี้โอ้โหแล้วก็ CG งูนี่คือสุดยอดเลยนะครับผม ครับเดี๋ยวรอพี่เอสุภชัยสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราจะได้ถ่ายรูปกันก่อนเนาะพอหลังจากรับรางวัลเสร็จก็จะได้ไปที่ backdrop แล้วก็แยกย้ายกันได้
ค่ะ ในระหว่างนี้เดี๋ยวขอเสียงแฟนคลับสักนิดนึงไหมคะ อย่าเงียบอย่าแผ่วนะคะวันนี้เรามาให้กำลังใจศิลปินของเรานะ ขาดใจกันไปแล้วนะคะส่วนหนึ่ง
ใช่ครับผม
<laughs> ขอบพระคุณมากๆค่ะเป็นแฟนคลับแต่ละท่านนี่น่ารักมากๆเลยนะคะ
เดี๋ยวรอพี่เอสุภชัยสักครู่หนึ่งนะครับ ครับขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็ทุกๆคนด้วยนะครับแฟนคลับด้วยนะครับ เรียกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นอีกหนึ่งปีที่สถานการณ์โควิดจริงๆแล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้คลี่คลาย
ค่ะ อืม
มากมายนะครับวงการละครหรือว่าโทรทัศน์เองเนี่ยก็เรียกว่าผลงานจะน้อยกว่าในทุกๆปีนะครับผมแต่ก็เรียกว่ายังคงคุณภาพแล้วก็พัฒนากันมาอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ละค่ายก็สร้างสรรค์บทละคร
ค่ะ อืม ค่ะ
production ต่างๆแล้วก็นักแสดงเนี่ยเรียกว่าฝีมือไม่ธรรมดาเลยทีเดียว
อืม เราก็จะได้เห็นความหลากหลายนะคะทั้งในเรื่องของละครภาพยนตร์มากๆมากขึ้นนะคะแล้วก็รวมไปถึงค่ะนักแสดงเองก็มีการพลิกบทบาท
ใช่ครับ ถูกต้อง
หลายท่านเลยทีเดียวนะคะซึ่งแน่นอนสำหรับ
เดี๋ยวรอพี่เอสุภชัยสักครู่นะครับ
ผู้ชมอย่างเราๆทุกท่านเนี่ยได้ประโยชน์ที่สุดนะคะ ค่ะกราบขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะแล้วขอเสียงปรบมือนะคะให้กับท่านประธานการจัดงานและประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์